สำนักเทศกิจกรุงเทพมหานคร เป็นหน่วยงานหลัก ในการดูแลความสงบเรียบร้อย และพิทักษ์ความปลอดภัยให้กับประชาชน ด้วยเหตุนี้จึงได้จัดตั้งโครงการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนขึ้น ภายใต้ชื่อโครงการ รักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
รู้สึกก็ดีค่ะ ดีดีใจค่ะ ดีขึ้นมากๆค่ะอุ่นใจขึ้นค่ะ
เมื่อก่อนนี้ก็มีค่ะช่วงก่อนๆนี้มีมากระชากสร้อยอย่างเงี้ยกลางวันอย่างนี้ยังเห็นจะๆเลยค่ะก็มีมาดูแลความปลอดภัยตรงจุดตรงนี้นะคะที่เข้ามาตรวจมาดูแลตรงนี้ก็เออก็ดีค่ะจะได้มีความปลอดภัยขึ้นนะคะขอบคุณเทศกิจนะคะที่มาช่วยดูแลความปลอดภัยแถวนี้มาดูอยู่เรื่อยค่ะ
ก็ มันมาคอยดูอะไรอย่างเงี้ยมันมาคอยดูบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีนักเรียนเงี้ยรถมันแน่นน่ะรถมันติดเนี่ยเวลาเข้าออกเงี้ยนักเรียนเลิกอะไรเงี้ยเราก็กลัวเด็กๆอะไรเงี้ย
มีมีเยอะพอสมควรครับ เพราะว่ามีทั้งกระชากสร้อยลักชิงเด็กเออลักทรัพย์ชิงวิ่งราวอะไรเงี้ยครับ ก็เบาบางลงไปครับ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มาดูแลพวกนี้ก็จะไม่ค่อยกล้าขอก็ขอบคุณ ทั้งพี่เทศกิจทั้งสำนักงานเลยนะครับ
ครับจุดต่อไปที่จะไปนี้ก็คือการตรวจ จุดเสี่ยงภัยบริเวณตลาดบางขุนศรีนะครับ ซึ่งในขณะนี้หลังจากที่ได้ทำการ ติดตั้ง ตู้เขียวนะบริเวณนี้แล้วบริเวณนี้อาชญากรรมนั้นลดน้อยลงนะครับ แล้วแถวนี้เดี๋ยวนี้มีฉกชิงวิ่งราวไหมล้วงกระเป๋า
ไม่มีค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
นะครับ ก็ดีนะครับ ยังไงก็อยู่ใน ขอบนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ อันนี้ก็คือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับ ก็จะมาณจุดตรวจนะครับ เมื่อมาถึงจุดตรวจก็หลังจากที่พอก็จะเซ็นชื่อลงในสมุด นะครับที่อยู่ในตู้เขียวนะครับหลังจากนั้นก็จะเดินตรวจตราในบริเวณ ดังกล่าวนะครับก็อาจจะทักทายกับผู้ค้าบ้างหรือ สอบถามเหตุการณ์ว่ามีอะไรผิดปกติบ้างหรือไม่ นะครับ ซึ่ง การกระทำดังกล่าวนั้น เป็นการสร้างนะครับความสัมพันธ์อันดีระหว่าง ประชาชนกับเจ้าหน้าที่นะครับนอกจากจะให้ประชาชนอุ่นใจว่ามีเจ้าหน้าที่ออกมาตรวจตราดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการ สร้างมนุษยสัมพันธ์ไปด้วย ประชาชนจะได้มองเห็นเจ้าหน้าที่นั้นเป็นมิตรไม่ได้เป็นศัตรู นะครับโครงการจุดตรวจ เทศกิจเพื่อนชุมชนนี้นะครับก็เป็นโครงการ ตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่าน หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับซึ่งมอบนโยบายมาให้กับสำนักงานเขตทั้งห้าสิบสำนักงานเขตนะครับซึ่งสำนักงานเขตบางกอกน้อยก็ได้นำมาปฏิบัติโดยจัดเจ้าหน้าที่นะครับออกตรวจตราเป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยวันละสองครั้งนะครับ เช้ากลางคืนหรือบางวันก็จะเป็นบ่ายหรือกลางคืนนะครับ ซึ่งการตรวจของเจ้าหน้าที่นั้นนอกจากเจ้าหน้าที่จะตรวจแล้วเรายังมี ระดับผู้บังคับบัญชาได้แก่หัวหน้าชุดหรือหัวหน้างาน ก็ต้องออกมาตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าเจ้าหน้าที่นั้นได้มาปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ นะครับ พาไปตรวจ นะครับจุดเสี่ยงภัยนะครับแล้วก็ซอยเปี่ยว ต่างๆในพื้นที่ของเขตบางกอกน้อยนะครับ ซึ่งเป็นโครงการของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการ ให้ความปลอดภัยกับ ต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน นะครับซึ่งในจุดเสี่ยงภัยในพื้นที่เขตบางกอกน้อยนั้นนะครับก็มีอยู่ด้วยกันประมาณสิบเอ็ดจุด นะครับจุดที่เราจะไปนี่ก็คือบริเวณ วัดเจ้าอาม นอกจากไอ้จุดตู้เขียวที่เรามีแล้วเราก็ยังมีการ ประสานไปกับการไฟฟ้านะครับโดยกรุงเทพมหานครร่วมกับการไฟฟ้ามีข้อตกลงกันนะครับ โดยมีการหา นำไฟส่องสว่างเข้าไปในบริเวณที่ มืดหรือ เป็นซอยเปี่ยว นะครับอันนี้คือไฟส่องสว่างที่ทางกรุงเทพมหานครได้ประสานกับการไฟฟ้านครหลวงมาติดตั้งเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้ทางสัญจรในบริเวณบริเวณนี้ซึ่งเมื่อก่อนนั้นจะมืดมากแต่ปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากได้กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการก็ทำให้ พื้นที่บริเวณดังกล่าวนี้นะครับก็สว่างไสว ป้องกันอันตรายไปได้ส่วนหนึ่ง นะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับขับรถสายตรวจออกมา ในเวลาค่ำคืนนะครับมาดูแล อยู่เป็นประจำ นะครับเพื่อให้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชน สร้างความอุ่นใจให้กับประชาชน ของเรานะครับ เหมือนนโยบายของผู้ว่าท่านบอกทั้งชีวิตเราดูแลก็เรื่องจริงของกรุงเทพมหานครนั้นดูแลตั้งแต่เกิดยันกระทั่งตาย
ด้วยเจตนารมณ์บวกกับการปฏิบัติหน้าที่ของสำนักเทศกิจและสำนักงานเขต จึงทำให้จุดเสี่ยงภัยเหล่านี้กลายเป็นจุดที่มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน และความปลอดภัยในทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน